สวัสดีครับ ผม ยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ10 กว่าปีที่ผ่านมา ตอนนั้นเอฟอายุประมาณ 18 ครอบครัวของเอฟเป็นคนต่างจังหวัด แต่พ่อแม่มาทำงานแถวบางใหญ่ ทุกๆเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุด พ่อและแม่ก็จะพากลับต่างจังหวัด เพื่อเยี่ยมคุณปู่กับคุณย่า คืนนั้นเป็นคืนวันศุกร์ เอฟก็เดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดตามปกติ พ่อก็ขับรถมาเรื่อยๆ จนไปแวะปั๊มแห่งหนึ่ง ช่วงเข้าเขตจังหวัดนครนายก เมื่อเห็นแบบนั้น พ่อก็เลยจอดรถแล้วก็ลงไปเข้าห้องน้ำเอฟก็ขอตามไปเข้าห้องน้ำเหมือนกัน ส่วนแม่ก็นั่งรออยู่ในรถ ปั๊มนี้เป็นปั๊มเล็กๆ ที่อยู่ห่างจากตัวเมือง บรรยากาศวังเวง ได้ยินแม้กระทั่งเสียงอึ่งอ่างร้อง โดยนานๆทีจะมีรถสักคันเข้ามาเติมน้ำมัน หรือไม่ก็มาเติมลม แต่แปลกตรงที่ทำไมเด็กปั๊มที่นี่กลับมีแค่คนเดียว แถมยังเป็นคุณลุงแก่ๆเนื้อตัวมอมแมม เวลาตอนนั้นประมาณ4 ทุ่ม มีรถของพ่อเอฟอยู่คันเดียว ส่วนห้องน้ำก็เป็นเรื่องปกติที่เวลาดึกๆ เขาจะเปิดไฟไว้แค่ดวงเดียว เอฟก็ไม่ได้คิดอะไร แต่เขาสังเกตเห็นตรงพื้นว่า ก่อนหน้าที่เขาจะมาถึงปั๊ม ฝนน่าจะตกมาอย่างหนัก เพราะพื้นที่ปั๊มเปียกไปหมด และที่น่าแปลกที่สุดก็คือ เมื่อเขาเดินเข้าห้องน้ำไปนั้น มันราวกับคนละโลกกับข้างนอก ห้องน้ำมีทั้งหมด5ห้อง เอฟเข้าไปห้องที่2เลยหน้าประตูทางเข้ามาหน่อยหนึ่ง และเอฟที่เป็นคนชอบดูหนังผีมาก แต่สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดก็คือผี อาจจะดูย้อนแย้งไปหน่อยสำหรับเอฟแต่นั่นก็เป็นเหตุผลที่เอฟเลือกห้องน้ำห้องที่2เพราะเขาเชื่อว่า ผีมักจะมาห้องสุดท้ายที่มืดที่สุดเสมอ ระหว่างที่ทำธุระอยู่นั้น อยู่ดีๆ ไฟห้องน้ำมันก็หรี่ลง แต่เอฟก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะเดี๋ยวก็จะเสร็จธุระแล้ว จู่ๆเอฟก็ได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาในห้องน้ำเป็นห้องที่3ข้างๆห้องของเขา เขาได้ยินทุกอย่างทั้งเสียงเดิน เสียงกดน้ำ ต้องบอกก่อนว่า ฉากกั้นห้องน้ำนั้น มันจะยกขึ้นสูงประมาณคืบหนึ่ง เอฟเลยลองมองพื้นห้องน้ำดู เพราะที่พื้นมันมีน้ำนองอยู่ มันจะเห็นเงาสะท้อนคนค่อนข้างชัด ในใจก็กล้ากลัวๆพอมองก็เห็นเป็นผู้ชายใส่ชุดตำรวจ แต่ที่น่าแปลกก็คือ เขายืนอยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไร และพอเสร็จธุระก็ออกไปล้างมือที่อ่างล้างหน้า เอฟยืนเยื้องๆกับห้องน้ำห้องที่3สายตาก็มองกระจกกลับไปเห็นห้องน้ำห้องที่3ยังปิดอยู่ แต่พอสังเกตดีๆเอฟไม่เห็นขาใครในห้องน้ำ และชั่วอึดใจประตูมันก็ค่อยๆเปิดออกมา กลับเป็นห้องที่ว่างเปล่าโดยไม่มีใครอยู่ในนั้น แล้วเมื่อกี้สิ่งที่เขาเห็นนั้นที่เป็นตำรวจยืนอยู่มันกลับหายไปไหนแล้ว เพราะถ้าเขาไปแล้วอย่างน้อยเอฟต้องได้ยินเสียงอะไรบ้างเพราะห้องน้ำมันค่อนข้างเงียบมาก ขณะที่เอฟกำลังเถียงกับตัวเองในหัวเขาก็ได้ยินเสียงน้ำหยดลงมา แต่เสียงมันเริ่มเปลี่ยนไป โดยมันไม่ใช่เสียงน้ำหยดอีกต่อไป มันเหมือนเสียงคนเดินย่ำเท้าในน้ำช้าๆแล้วก็กำลังย่ำมาทางเขา จังหวะนั้นเอฟไม่รีรอรีบวิ่งออกจากห้องน้ำโดยไว และพอมาถึงรถพ่อก็ถามว่าทำไมเข้าห้องน้ำนานจัง เอฟก็บอกพ่อไปว่า รีบไปเหอะพ่อไม่ไหวแล้วไปเร็วๆ พ่อก็งงว่าทำไมเอฟถึงดูลุกลี้ลุกลนดูจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว แต่แม่ของเอฟจะรู้ดีว่าถ้าเจออะไรจะไม่ให้บอกณตอนนั้น ยังไม่จบเท่านั้น พอมาถึงหน้าหมู่บ้าน หมาก็เริ่มหอนเสียงดัง ทั้งที่ทุกครั้งที่ผ่านมา เอฟแทบไม่เคยเจอหมาเลยแต่ครั้งนี้ไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะ หอนรับมาตลอดทาง จนมาอยู่ที่หน้าบ้านที่ต่างจังหวัดเอฟก็เริ่มรู้สึกรำคาญ เลยตะโกนออกไปนอกรถว่า มึงอย่าขึ้นมานะกูเริ่มรำคาญแล้ว กูไม่ได้ทำอะไรให้มึงนะเว้ย พ่อกับแม่ก็งงว่าเอฟคุยกับใคร และทั้งหมดก็หันมามองหน้ากันอันเป็นรู้ว่า ไม่ได้คุยกับคนอย่างแน่นอน เข้าบ้านไปเอฟได้ถามแม่ก่อนเลยว่า แม่นั่งอยู่บนรถตลอดหรือเปล่า แม่ก็บอกว่าก็นั่งอยู่บนรถตลอดไม่ได้ไปไหนเลย จนลูกวิ่งหน้าตาตื่นมาที่รถนั่นแหละ แล้วก็ถามอีกว่า แล้วแม่เห็นใครเดินเข้าไปในห้องน้ำบ้างไหม แม่บอกว่า ตั้งแต่เราเข้าไปได้แป๊บหนึ่งพ่อก็ออกมาจากห้องน้ำมานั่งรอเราที่รถ แล้วก็ไม่เห็นมีใครเดินเข้าไปเลย ไม่เชื่อถามพ่อดูก็ได้ พอได้คำตอบจากแม่แบบนั้น ตอนเช้าเอฟก็เลยชวนแม่ไปทำบุญแผ่เมตตาไปให้ผีตำรวจตนนั้น โดยหลังจากนั้นก็มารู้ที่หลังจากเพื่อนที่เป็นกู้ภัยว่า ปั๊มนั้นเมื่อปีที่แล้ว มีโจรที่ปล้นจากร้านทองก่อนถึงปั๊ม หนีมาแอบที่ห้องน้ำ แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แกะรอยตามมาจนถึงที่นี่แล้วก็มีปากมีเสียงกันเพื่อให้โจรรายนั้นมอบตัว แต่ไม่ทันไร โจรคนนั้นก็ยิงตำรวจคนนั้นเสียชีวิตที่หน้าห้องน้ำ เอฟได้ยินเรื่องนี้จากเพื่อน ก็ได้คำตอบในทันทีเลยว่า สิ่งที่เขาเห็นนั้นต้องเป็นคนเดียวกับที่เพื่อนเล่าอย่างแน่นอน ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ